สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 5 นะคะ เดือนมกราคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้ก็จะเน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆ งวดที่แล้วนี้เสียดายนะคะ น่าจะเจาะผิดนะคะ อย่างละแต้มเนาะ งวดที่แล้วนี้นะคะพี่ๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ของงวดนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ฝากพี่ๆสมาชิก กดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆเนาะ แนวทางก็มีทั้งเข้าแล้วก็หลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะพี่ๆ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นหลายๆบริษัทนะคะ เปิดงานเนาะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้การงานการเงินรุ่งเรืองนะคะ ขอให้เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะพี่ๆ แล้วก็ลาวพัฒนาพรุ่งนี้ขอให้ปังๆนะคะ เริ่มต้นปีใหม่เนาะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ เปิดงานวันแรกนะคะ สำหรับหลายๆบริษัทนะคะ วันนี้สำหรับลาวพัฒนานะคะ น้องแอดได้เด่นที่ 2 ได้เด่นที่ 2 กับ 6 นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้เน้นไปที่ 2 สำหรับลาวพัฒนานะคะพี่ๆ ท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอให้แนวทางที่น้องแอดให้ไปมาก็แล้วกันนะคะพี่ๆ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้นะคะ สายวิ่งรูดเน้นไปที่ 2 วันนี้ ในตารางก็จะมี 2 มี 6 มี 8 มี 5 นะคะ แล้วก็มี 1 มี 5 มี 1 นะคะ แล้วก็มี 3 นะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นตัวเน้นนะคะ ตัวเด่นตัวเน้น ตัวเน้นนะคะพี่ๆ เด่นที่ 2 กับ 6 นะคะ จับคู่จับวินได้นะคะ ไม่แน่นะคะ งวดที่แล้วนี่เขามาบนล่างเนาะ แล้วก็รัฐบาลไทยก็มาบนล่างเหมือนกันนะคะ 6 น่าจะติดมาอยู่นะคะพี่ๆ คิดว่านะคะ เน้นไปที่ 26 28 25 21 26 25 28 แล้วก็ 2 29 นะคะพี่ๆ ก็ตามนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 5 ก็ขอให้มาเด้งๆ ก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ